สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง Marvel Boy ครับมา ไม่ต้องถามว่าวันนี้เล่นอะไรดูจากหน้าปกก็อาจจะรู้แล้วนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เมื่อกี้เปิดช่องกายหงิดอยู่ด้วยสิ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพิ่งลงคลิปใหม่ไป8 ชั่วโมง เอาดิ มา ไปดูกันเลย กาลิน่า deltaforce นี่นะครับ อิจิมอกเปตู เอลจะเป็นทหารหน่วยรบที่7โทษที เสียงน่าจะไม่ได้ยินไหม เพราะเกมก็ดัง Oh my gosh มาเล่นกันเลยทุกคนอาจจะถามว่าทำไมถึงเลเวล24แล้ว ไปเล่นมาก่อนแล้ว อาจจะ ตัวตึงนิดนึง หรือไม่ก็ นั่นแหละ มาเล่นเป็นตัวนี้
Someone's about to get shafted.
ชอบ สนุกด้วย อาจจะได้ยินเสียงแมวนิดนึงพอดีผมเลี้ยงแมวนะครับ ถ้ามันเสียงดังก็ขออภัยด้วย อิจิมาเปสตู คนอาจจะถามว่าแล้วซานต้าพี่ เขาไม่รู้เหมือนกันนะ เขาไม่มารอบนี้นะ ว่า จะพูดยังไงดีจะขายเพื่อนก็ไม่ได้ ซานต้ามันขี้อาย มันไม่กล้าทำคลิปผมบอกให้ทำคลิป ลองดู ใช่มันก็ไม่ทำอ่ะ คิดดูเองแล้วกัน บางทีอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะเมม อาจจะแอค อาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้าเนี่ยจะมีคลิปเยอะนิดนึงนะเพราะผมตั้งใจ ผมจะ เพราะว่าผมจะต้อง ทำคลิปออกมาให้ทุกคนดู เยอะๆมาก ไม่ดูเรียนไม่ทัน ไอ้ยุง ตัวทีนะผมชอบกดแบบนี้ เลย อุ้ยเยอะจัด ยอมแพ้ไปเลย จริงๆผมจะเล่นในคอมนะ แต่ต้องโหลดก่อนนั่นเองของ Delta Force น
Be advised, enemy troops are attacking objective Alpha.
ี่ 1 คิวแมน ใส่ไปยิงหนึ่งคนชักหนึ่งครั้ง แตกไปหนึ่ง โอ้โห อุ้ยแรงจัด อ่ะไป วันนี้ผมเล่นนัดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องมีไปอะไรนิดนึงต่อนั่นเอง คลิปที่แล้ว40 นาที ตัดตั้งนาน ใช่ ไม่ยาก อุ้ยถอยถอยถอย น้องมันแต่ป้อมแรกไม่ต้องห่วงนะเนี่ย โดนโดนโดน
Bullseye!
อยู่ตรงนี้
No secrets under my arrow.
อุ้ยแรง ขอบคุณมากครับโอ้โห หมอตาย ทำไมตรงนี้มีเปิดได้อยู่ เพื่อนกันสวยจัดเอ้า ไม่ใช่เพื่อนเนาะ ไม่ นะ ตรงนั้นนี้น่าต้องยอม บุกกันนำอุ้ย ทำไมเราไปไม่ได้ อ๋อก็แล้วถูก เฮ้ย ไม่ชอบรอบแรกได้เลยเนาะ เร็วขอคิวหน่อย ถามว่าขอได้มันจะมันนานเกินไปไหมนะ ไก่ เราเปิดนี้เราก็จะแบบ ไม่เล่นเลยบ้าง แรงแรง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป นี่ อาจจะหน้าใหม่นิดนึง ก็ไม่หน้าใหม่หรอก ทำคลิปมาก็
Stay close. We can make this.
ถือว่า นานอยู่นะ ถ้าพูดตรงๆไอ้ตรงนั้นก็ยอมครับ
They've sustained minimal losses.
ถ้ามาทำคลิปลง นะ
We need to keep defending the sector.
มันจะมีช่วงหนึ่งที่ ไม่ได้ทำคลิปเลยก็ใครที่ดูโอนาน่าผมขอขอบคุณมาก
The enemy has cleared objective Alpha.
ลงแป๊บ มันยิงอะไรของมันน่ะ มันยิงไปนู่นเลยเหรอแบบคือไม่เอาเรื่องหนูแล้วนะ มันมาตรงนี้เลยเหรอ
Do not be afraid.
ที่จอ ดาวเลย
You won't see the bullet that ends you.
ในคอมเล่นง่ายกว่านะเอาจริงๆแล้วอ่ะ <coughs> พูดไม่ชัดนิดนึงพอดีว่า ต้องเมมแป๊บ เราดูเราดู เราดู โอ้ย47เองนิดเดียว ที่ ผมเคยคิวสูงสุด80กว่า พี่กาย เอ้ยเดี๋ยวพี่กายมันทั้งที่มันทั้งตี้มันทั้งตี้เลย เป็นพิเศษ โดน เดี๋ยว เราจะไปยิงหัวกูหาศพไม่ได้แล้วเหรอ ไม่ได้คือ
Whoa! Smells like something burnt!
อุ้ยแรงจัด โดนหัวไหมน่าโดน แรงมาก คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึง อาจจะประมาณ16 นาที ประมาณนี้นะ เออ เอาเนี่ย กระโดดข้ามมัน
Be advised. Enemy troops are attacking objective Bravo 1.
เข้ามาอย่างนี้เห รอพี่ชาย
Bullseye!
แรงจัด เข้ามาอย่างนี้เหรอพี่ชายดู ของที่เขา ของฝากจากเมืองกรุง
Be advised.
มีที่หาดใหญ่นะ ครับ
Attacking objective Bravo 1.
เห็นพี่กาเขาบอกมันจะมีแจกดี <laughs> แค่ของผมหมดไม่รู้ ไม่ อุ้ยหลอกมาเลย
Well,
อุ้ย
smells like something burnt.
ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรทำอะไร นึกว่าจะไม่เห็นซะแล้ว โดนมาสองแล้ว ขยายผมเล่น FC ผมบอกคำเดียวไม่ได้เล่น FC แล้วทุกคนผมคือ
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 2.
ไม่ เป็นไร บางทีก็แบบคนของที่ ตอนนี้ ไม่เห็นได้อย่างนี้ ไม่อย่างนั้น
The enemy has 80% of their forces left and is still strong. But we must hold this sector.
Hold tight! The day is lost relax. Let's fight back.
เมื่อกี้อะไร เมื่อกี้อะไรทุกคน เมื่อกี้น่าไม่ชัดนะก็เอาห่างตัวนิดนึง
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 2.
เม้มแป๊บ <laughs> เม้มปุ๊บโดนแป๊บ จะรู้อะ เละ โอ้ย เหนื่อย อยู่ของมันไปปี แบบ
You'll pay for this!
แล้วเข็ด มีเสียงนิดนึง
Objective Bravo 2 lost.
อุ้ยเลงเลงน่า เดือดนี่มันเนี่ย นั่งเอียงเยี่ยเยี่ยเยี่ย เด็กได้ ถ้าคนสอนมันก็ไม่รู้ ไม่สอน นะครับนะ โอเคครับ ขอจัดที่นั่งให้มันดีๆก่อน โอเค ได้ละ อยากถามว่าผมนั่งตรงไหนอ่ะที่นอน ง่ายๆที่นอน ตรงนี้น่าตรงนี้น่าเยอะ น้องมันเอา แต่มัน มันเลยมันเลย แต่ดูได้มันก็จะรู้ได้ไหน ไม่ใช่โอเค ถ้ามันชุบมันก็โดน 17 คิว นี่มันเดียวนะคิวน้อย มันก็คิวได้
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 1.
มาแล้วมาแล้ว ไม่ตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โดนชนอย่า ไม่อยู่อะ ทำไมจุดเกิดมันพังง่ายจัง อุตส่าห์ตั้งไว้จุดเกิดเนี่ย บีเอ้ย
The enemy has taken objective Bravo 1.
ก็เลยไม่เห็นอะไรรถถัง แต่มันเปลี่ยนจริง โอเค
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 2. Objective Bravo 1 was captured by enemy forces.
แตก
Allied forces are clearing objective Bravo 1.
ยิงระเบิดได้เหรอ เฮ้ยเวอร์ เวอร์ไปแล้ว ตำรวจถูกใจสิ่งนี้ ยังไม่ยิงไอ้บีบ้าเว้ย เราสาได้มา เฮ้ยเฮ้ย ไอตัวนี้ก็ รถจะระเบิดนี้รถจะระเบิด เปลี่ยนเลยละกัน ก็แตกชัวร์
Allied forces are attacking objective Bravo 1.
คิดจะไปไหน
Enemy vehicles have been a serious threat to our troops.
เฮ้ย
Destroy them!
คนขับไปเร็ว คิดว่าจะมีรถถังมาแข่งไหม แตกดิ ไม่เราก็ถังนี้ก็ได้นะครับ เฮ้ยเอาเก็บ
The enemy in objective Bravo 1 has been neutralized. The enemy forces are down to half. This sector will be ours.
แรงจัด ชัวร์
Strategic beacon ready to deploy. Artillery barrage ready.
ไม่มา สวยไปหนึ่งกลับมา ไม่ ระเบิดแล้ว ก็เครียด ไปบูขนาดได้ไปบูขนาดนั้นไปกันแล้ว3-4 คิว
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 1.
เยอะที่สุดในทีม ฟ้าไม่อยากทำมั่ว เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว โอเค อย่าคิดว่าอ้ายไม่เห็นนะ อ้ายเห็นทุกสถานการณ์ เห็นยันจากกระเบือยันเรือรบก็มี
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 2.
จังหวะเรือกำลังตื่น เราเคยทำสิ่งนี้มาก่อน แต่ว่า เป็นเป้าอยู่ก็ได้ ดูตัวแรงเลย โอ้โห เตรียมตัวอะไรได้บ้าง
Halfway through the operation.
ถามข้าหลักเตรียมตัวอะไรก่อนได้บ้าง มันแรงจัง เฮ้ย แรงกูดแรงกูด B1แค่อุ้ย มัน B1 B2 ทีมนั้น เก่งจัง ทีมนั้นพึ่งพาได้ ไม่เสียแรง
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 2.
อุ้ยแรงเกิน โอ้โห
The enemy has claimed objective Bravo 2.
ไม่นะ ปีหนึ่งที่ปกป้องมายันชาติ จะตายเอ้ยสวยบีหนึ่ง ห้ามพูดว่าสวยบีหนึ่งมันจะระเบิด ทันที
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 1.
ไอ้รถ ถังไหม ไม่ ไม่ใช่อยากรถถังแล้วเอ็ม
Artillery barrage ready. Smoke barrage ready.
เรา
Objective Bravo 1 lost.
ของตึงๆ ของตึงๆ มา ยิงรอเนี่ย มา
Objective Bravo 1 has been captured by the enemy.
ทีมกูมีหมอโทษทีนะ อุ้ยโทษไม่เห็น มาจากไหนอ่ะ โอ้โหแมน อุ้ยขอบคุณมากครับ ที่ยิงตอนนี้ก่อน
Smoke screen incoming.
สวยหมอ
Be advised,
หมอต้องจับ
enemy troops are attacking objective Bravo 2.
หมอ จับไม่รู้
Let me detect first.
โดน
Artillery barrage ready.
บีหนึ่งนี่ปกป้อง
Smoke barrage ready.
เอายิง เดี๋ยวคุณกันนี่เหรอ พูดเลยระวังด้านหลังก็มาเพื่อนมาอีก ปืนแก้ครับมีลูกเหลือ โอ้โหเอ็นนี่เลยตรงนี้ ตึ้งหนึ่งด้วย
Be advised,
B2 ด้วย B1 จับมา
enemy troops are attacking objective Bravo 2.
แผน
I need a medic!
แผนครับแผน
I owe you one.
อุ้ยมันเหลือคนนึงอยู่ไหน
Combatants in objective Bravo 1 have been
มันอยู่ในนี้ อีปอปีตุจาเลย น่าจะ เตรียมโอ้โห แตกแล้ว แตกแล้วแหละขอร้อง ยัง ไม่ตายอยู่โอตายแล้ว
The enemy has taken objective Bravo 2.
ตายแล้วเนี่ ยตายแล้วเดียว เดี๋ยวตายดิ
Our forces have taken full control of objective Bravo 1.
ตาย โดนปาช่วยดู
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 1.
เดี๋ยวห้องนี้ก่อน มัน
The enemy has taken objective Bravo 2.
ดูล่าง สุดเลย
That's not what I want to see.
เราจะไม่ยอมเสียดีตรงนี้แน่นอน แต่ผมไม่กลัว
The enemy in objective Bravo 2 has been neutralized.
โอ้โห โอ้โหยาว ยิงเรื่อยๆครับ
Hurry up! Smoke screen incoming.
คือที่ว่าสามชั่วโมง สวยตายออก B1 อีก10 วิเอ้ยทุกคน
Artillery barrage ready. Smoke barrage ready.
เช็คเลยมันจะมาฝั่งไหน
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 1.
ไม่รู้ โยนไปก่อน โยนแล้วปกป้องที่นี่ อะไรอะ อะไรมันเกิดอะไรขึ้น สวยหมอ
Opportunity to take it back.
ไม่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 ได้ สิ่งที่เรียกความหวังมีอยู่จริง
The enemy has cleared objective Bravo 1. Begin a quick counterattack.
นะ B1 ก็เอา B1 ก็เอา มา ตาโกบิลช่วยฉันทีตาโกบิลมา3 วิชนะอยู่แล้วอย่างเงี้ยชนะแน่นอน อีกยืนกลางอากาศ
Enemy didn't break our line. Our defensive position holds strong.
Oh my god
Operation accomplished.
ไอ้มันตึงบอกแค่นั้นแหละเอ้ยติดทีมที่ดีที่สุด46คิวตึงจัดโอเคครับตึงเกิน โอเคข้อไหนเลยเหนื่อยเกินจังหวะสุดท้ายเกือบนี่แบบเกือบปล่อยจอยแล้วเอ๊ขึ้นแรงแล้วเมื่อกี้ปล่อยจอยแล้วนะแต่มันแบบใจนักสู้เบียวแล้วล่าสุดเบียวแล้วโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ